Tu t'appelles comment?
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการลงไดรเวอร์ Printer EPSON T3130X ที่ใช้กับงาน sublimation กันครับ ก่อนอื่นเลยให้เราเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาครับ ในที่นี้เราจะดาวน์โหลดไดรเวอร์ลงมาก่อน ให้พิมพ์คำว่า epson.sn ลงไปที่ช่องค้นหาครับ ในที่นี้เราจะใช้ไดรเวอร์ด้วยกันอยู่ 2 ตัวนะครับ จะมีไดรเวอร์ของ T3130X แล้วก็ F500 ในช่องการค้นหาให้เราใส่ชื่อรุ่นเข้าไปครับ แล้วกดค้นหา จากนั้นให้เราคลิกที่การตั้งค่า คลิกดาวน์โหลด แล้วกลับไปหน้าแรก พิมพ์ SC530 ไปในช่องค้นหา แล้วกดค้นหา จากนั้นคลิกที่การตั้งค่าเหมือนเดิมครับ กดดาวน์โหลด ก่อนที่เราจะติดตั้งไดรเวอร์นะครับ ผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งเชื่อมต่อสาย USB ระหว่างปรินเตอร์เข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ให้เราติดตั้งไดรเวอร์ของ T3130X ก่อน พอขึ้นหน้านี้มาให้เราคลิกที่กล่องยอมรับแล้วกด next ครับ กด next อีกที พอขึ้นหน้านี้มาให้เราเลือก connect แบบ USB ครับ กด next แล้วทีนี้บนหน้าจอจะฟ้องให้เราเสียบสาย USB ครับผมครับให้เราเสียบสาย USB เข้ากับตัวปรินเตอร์เลย ครับผมพอเสียบสาย USB เสร็จแล้ว หน้าจอจะฟ้องว่า connect สำเร็จ คลิก finish หน้านี้จะเป็นหน้าเช็คอัปเดตของซอฟต์แวร์นะครับผมให้เราปิดไปเลย เสร็จแล้วให้เราติดตั้งตัวไดรเวอร์ของ F500 ครับทำเหมือนขั้นตอนที่ลงไดรเวอร์ T3130X เลยครับ เลือกการเชื่อมต่อเป็นแบบ USB แล้วกด next ครับ จากนั้นให้เราคลิกที่ช่องเชื่อมต่อ USB ภายหลังแล้วกด next ครับ กด finish พอติดตั้งไดรเวอร์เสร็จแล้วให้เราเข้าไปที่ Control Panel เข้าที่ Hardware and Sound Device and Printer ให้เราคลิกขวาที่ไอคอน Epson SC T3130X Series แล้วเลือก Printer Property จากนั้นให้มาที่หน้า Advanced เลือกไดรเวอร์เป็น F500 ครับผมพอเสร็จแล้วให้สังเกตที่ไอคอนนะครับผม ตัวนี้มันจะเปลี่ยนเป็น Epson SC F500 เดี๋ยวเรามาลองสั่งปริ้นกัน ให้เราเลือกปรินเตอร์ที่เราติดตั้งเสร็จแล้ว แล้วสั่งปริ้นให้เราสังเกตนะครับคอมพิวเตอร์ของเรามันจะฟ้องว่าเราหาปรินเตอร์ไม่เจอ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ ให้กดปิดไปเลย แล้วให้เราเข้ามาที่ Control Panel ให้คลิกขวาที่ไอคอนปรินเตอร์เลือก Printing Preference ให้เรามาที่หน้า Utility คลิก Speed and Progress แล้วคลิกที่ช่อง Disable Epson Status Monitor 3 กดโอเค แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วครับ หากท่านชอบเนื้อหาสาระดีๆของวิดีโอนี้ฝากกด Subscribe ให้กับช่อง INKSPA Channel ด้วยครับ ขอบคุณครับ
Tu t'appelles comment?